สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัว YouTube เหมือนเดิมนะคะ พูดคุยกันคือเก่าเด้อค่ะนะคะ พูดคุยกันคือเก่านะคะ บ่มีหยังค่ะนะคะ คุยกันทุกมื้อทุกมื้อนะคะ FC น้องหล้าพ่อฮักแม่ฮักทั่วโลกเด้อค่ะนะคะ YouTube ทุกๆท่านเนาะ ทุกๆช่องนะคะ พี่พลอยภูมิใจตอนนี้นะ พี่พลอยดีใจนะคะ ดีใจนะคะ แบบว่าพี่พลอยว่าเวลาพลอยน่ะ เวลาพลอยนิสานะคะ และทุกๆช่องเขาไลฟ์สดกันนะคะ ก็จะมีนะคะ แบบว่า FC ที่ว่าแบบว่าช่อง YouTube ที่ออกไปนะคะ เขาก็มาแอบฟังเฮาอยู่นะคะ แอบฟังเฮาอยู่ เขาก็บ่ได้เข้ามา บ่ได้เข้ามาว่า บ่ได้เข้ามาหยัง เพิ่นก็แอบฟังอยู่ซื่อๆ ว่าเฮาเว้าอิหยังกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นแอบฟังแล้วนี่ พวกเฮาบ่ได้เว้าเรื่องเพิ่นเลยนะคะ พวกเฮาก็เลยเว้าแต่เรื่องน้องหล้า เว้าแต่เรื่องขายบัตรขายปี้กันว่าน้องสิมาสัมภาษณ์วันที่ 23 นะคะ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ค เฮาก็คุยกันจังซี่เนาะ แล้วกลับไปน้องก็ไปแจกของวันที่ 26 นะคะ แล้วก็หลังจากวันที่ 26 นะคะ น้องก็จัดกลุ่มปิดนะคะ กลุ่มปิดที่ว่าแบบว่า EP 3 นะคะ วันที่ 31 นะคะ 31 นี่นะคะ ตัวก็เว้ากันแต่เรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้นะคะ ค่ะนะคะ แบบว่า YouTube ที่ว่าเพิ่นออกไปนะคะ เพิ่นก็มาแอบฟังอยู่ พลอยฮู้เลยนะคะ พลอยฮู้ พลอยฮู้อีหยังฮู้บ่นะคะ พลอยภูมิใจอีหยังฮู้บ่ มื้อนี้พลอยขึ้นไลฟ์แม่นบ่ แบบว่ายอดวิวพลอยมันก็ยังบ่ฮอดเนาะนะคะ ไปยอดไลค์มันก็ยังบ่ฮอด พลอยขอได้เด้อว่าติ <laughs> พลอยบอกว่าพลอยขอได้เด้อนะคะ ขอยอดไลค์ได้เด้อนะคะ สายจอบอีหยังทั้งหลายนะคะ เข้ามากดไลค์ให้พลอยนิสาได้เด้อ ว่าซั่นเด้ <laughs> พอจักหน่อยนึงน่ะนะคะ สักแป๊บเดียวนะคะ เพิ่นกดไลค์ให้นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่แสดงตัวออกมานะคะ เพิ่นกดไลค์ให้นะคะ พออีกจักแป๊บหนึ่ง พอเช็คอีกจักเบิ่งอีกจักแป๊บหนึ่งนะคะ ยอดวิวขึ้นเลยนะคะ พลอยก็ยังภูมิใจอยู่เด้อค่ะนะคะ ว่าเพิ่นก็เป็นคนดีอยู่นะคะ สายจอบนะคะ สายจอบสายทางนอกอะเนาะนะคะ เพิ่นก็อยากออกไปแล้ว เพิ่นก็อยากเข้ามา พลอยว่านะ เพิ่นอยากเข้ามา แต่แบบว่าเพิ่นก็แบบเข้ามาแล้วก็ย้านโดนบล็อกโดนหยัง พลอยบ่บล็อกเด้อค่ะนะคะ นะคะ พลอยบ่บล็อกนะคะ YouTube ทุกช่องเด้อที่ไปแอบฟังอยู่นะคะ พลอยบ่บล็อกนะคะ พลอยบ่บล็อกนะคะ แต่ว่าเข้ามาดีๆ พลอยสิบ่บล็อกนะคะ ถ้าเว้ามา เข้ามาเว้าบ่ดีนะ พลอยก็สิเว้าต่อไปนะคะ ว่าก็สิตอบกลับไป ถ้ายังบ่อยู่นะคะ ยังบ่อยู่นี่ ยังเอาบ่อยู่แล้วนะคะ พลอยก็สิบล็อกนะคะ ถึงพลอยบ่บล็อกนะคะ แอดมินเพิ่นก็บล็อกเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พี่พลอยภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ว่าแบบว่า YouTube นะคะ ที่ว่าแอบจอบสายจอบอยู่นะคะ เพิ่นกดไลค์ให้ พี่พลอยแน่ใจเลยนะคะ ว่าเพิ่นต้องกดไลค์ให้เพิ่นแอบฟังอยู่นะคะ แน่นอนเลยนะคะพลอยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะ อย่าผิดอย่าเกลียดอย่าโกรธกันเลยนะคะ แรกๆนะคะพวกแรกๆที่ว่าออกไปเขาก็บ่เข้าใจกันนะอยู่โอ้ยนะคะ เอากันที่เป็นที่ตายนะคะ เถียงกันที่เป็นที่ตายนะคะ แต่ว่าบ่แม่นนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดเนาะนะคะน้องหลาเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังผิดเลยนะคะ จงจะไปจงเกลียดจงชังกันเลยนะคะ ตอนนี้ช่อง YouTube นะคะ ทุกช่องที่สายนอกนะคะ สายที่ว่าออกไปแล้วนะคะบ่เว้าเรื่องน้องหลาเลยค่ะนะคะเว้าก็เว้านิดๆน้อยๆนะคะเว้าเรื่องนิดๆน้อยๆเป็นสีสันจังซั่นนะคะ ยังเว้าอยู่น้อยหนึ่งนะคะ แต่ก็ว่าได้ให้โกรธได้เคืองกันดอกนะคะพลอยบอกแล้วนะคะพลอยบ่โกรธนะคะ ที่ว่าแอบจอบเบิ้งนะคะ เขามาทักได้เด้อมีค่ะนะคะ มีเขามาทักอยู่นะคะ มีเขามาทักอยู่พลอยแต่ยังว่าพากันทักกลับเนาะนะคะ ว่าเออนะคะเพิ่นเว้าดีนะคะเพิ่นเว้าดีอยู่นะคะ ก็เป็นหมู่กันนี่แหละนะคะแล้วเขามาทักกันก็ไม่ได้โกรธได้เกลียดกันได้ล่ะ ตอนมือออกนะเออต่างคนต่างแยกทางกันเด้อนะคะคอยก็ไปของคอยเจ้าก็ไปของคอยนะคะต่างคนต่างจังซี่แหละก็บ่ได้ว่าสิมาด่ากันไม่หยังบ่ได้โกรธกันนะคะเห็นหน้ากันก็ต้องทักกันนะคะ แต่ว่าคุณอย่าเว้าเรื่องงานเรื่องหยังกันอย่าเว้าเรื่องส่วนตัวกันเท่านั้นแหละนะคะ นะคะบ่มีหยังค่ะนะคะเจ้าของช่องทุกช่องนะคะ ตอนนี้ดีหมดเลยนะคะ ช่องของพี่ผู้หญิงนะคะ แต่ว่าบ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นนะคะ แต่ว่าก็ว่านั่นน่ะเพิ่นก็ตอนนี้นะคะ เพิ่นก็ดีนะคะพลอยก็ฮู้นะคะ ว่าเพิ่นก็มาเวลาพลอยไลฟ์สดนะคะ เพิ่นก็มาแอบฟังพลอยเว้านะคะ ช่องพี่เพิ่นน่ะนะคะ เวลาพลอยไลฟ์สดอยู่เพิ่นก็มาแอบฟังพลอยเว้านะคะ แล้วก็ หลายๆช่องนะคะ สมัยก่อนน่ะเพิ่นก็อยู่กับวงนะคะ เพิ่นก็เข้ามาทักพลอยนะคะพลอยก็ฮู้อยู่นะคะพลอยก็ขอบคุณเพิ่นนะคะเพิ่นแอบเบิ่งอยู่ค่ะนะคะแต่ก่อนนี่ฮักกันเนาะนะช่องพลอยนิสาเว้าเล่นเว้าหัวกันนะคะฮักกันจิตายแต่ก่อนนะคะแล้วทุกช่องเว้าเล่นกันหมดนะคะเขาก็แอบฟังพลอยอยู่นะคะ เวลาเพิ่นไลฟ์พลอยก็ไปฟังเขาคือกันนะคะ เพิ่นก็บ่เคยเว้านะคะเพิ่นบ่เคยเว้าเรื่องน้องเลยบ่เคยเอ่ยเรื่องน้องหลาเลยนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดแต่ศิลปินของเพิ่นเว้าแต่เรื่องศิลปินของเพิ่นว่าสิเฮ็ดจังใดศิลปินของเพิ่นเพิ่นสิดังเฮ็ดจังใดเวลาจัดกลุ่มปิดแล้วคนสิมีหลาย เพิ่นก็คิดดีได้ล่ะเพิ่นก็เว้าแต่แบบนั้นพอไปฟังอยู่ได้ล่ะเพิ่นบ่เว้าเรื่องเฮาเลยเฮาก็บ่เว้าเรื่องเพิ่นคือกันแล้วมันจะมีหยังเกิดขึ้นแม่นบ่คะนะคะบ่ได้เป็นศัตรูกันบ่ได้เกลียดบ่ได้ซังกันเลยทุกมื้อนี้นะคะเอาคุณจัดกลุ่มคุณไป คุณก็จัดไปเฮาจัดกลุ่มเฮาเฮาก็จัดของพวกเฮานะคะ คุยกันแบบนี้เนาะพอไปฟังกันแล้วนะคะ แต่ที่มีอยู่นะคะ แค่3โตเท่านั้นนะคะ อันนั้นก็ไม่ได้เอิ้นช่องนะคะ ก็เอิ้นสัมโภเวสีเนาะคนสามคนนั่นนะคะ แต่อย่าไปสนใจนะคะ ตอนนี้เมื่อวานนี่หรือเมื่อไหนพลอยก็ยังเห็นมันไปเม่นอยู่นะคะบอกเป็นเม่นแบบว่าสั่งสรรค์น่ะเจ้าของช่องเขาไม่ได้เว้าอีหยังเล ยนะคะ เจ้าของช่องก็บ่ได้เว้าหยังเลย พี่พลอยเห็นมันไปเม้นนะคะ มันก็ยังกวนอยู่นะคะ แต่สามคนนั่นน่ะบ่เป็นหยัง สามโตนั่นอย่าไปถือไปสานะคะ เพราะว่าเขาเป็นผีบ่มีศาลเนาะนะคะ แต่เข้ามาช่องพี่พลอยนะคะ พลอยก็เอาคือกันนะคะ แต่มันบ่เข้ามานะคะ มันบ่กล้าเข้ามานะคะ นะคะ เพราะว่าพลอยจะเอาแต่เจ้าของช่องนะคะ เจ้าของช่องเขาเว้าดี คือว่าเราก็ต้องดีนำ FC เฮาคือกันเด้ เวลาเขาเข้ามาเนี่ย FC เฮาก็ทักเขาคือกันนะคะ พี่พลอยก็ทัก เขาก็ทัก ต่างคนต่างทักกันนะคะ เพราะว่าเขาบ่ได้เข้ามากวนเด้นะคะ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ คนนี้ชื่ออะไรนะพี่พลอย ผมว่าเขา คนที่ช่องที่ออกไปแล้ว เขามาอีกชื่อหนึ่ง ผมคุ้นๆนะ อันนี้พี่พลอยก็บ่คุ้นเนาะนะคะ พี่พลอยก็บ่ฮู้ว่าเป็นช่องใดเด้เนาะ มันหลายช่องที่ออกไปเนาะนะคะ แต่ว่าออกไปแล้วเขาบ่ได้คิดอีหยังกับโตแล้ว โตก็บ่ได้คิดอีหยังกับเขาแล้ว ก็ต่างคนต่างเป็นหมู่กันแบบนี้นะคะ ต่างคนต่างเฮ็ดงานกันนะคะ มีความสุขออก ตอนนี้พี่พลอยมีความสุขฮู้บ่นะคะ ที่ว่าเห็นแบบเจ้าของช่องพี่ๆเขาที่ออกไปแล้วนะคะ เขาก็เป็นมิตรกับพวกเฮา เขาบ่เว้าเรื่องเฮานะคะ นะคะ เมื่อเช้านี้พลอยบอกว่า โอ้ย พลอยบ่ลงเด้อค่ะนะคะ แต่พลอยยังบ่ได้ยอดไลค์เท่านี้เท่านี้นะ พลอยบ่ลงเด้อค่ะนะคะ พลอยสิเอาให้ฮอดเท่านี้เท่านี้ก่อน พลอยก็ลง พลอยเว้าคำดีเนาะ สายจอบทั้งหลายเด้อ ถ้ามาจอบอยู่ก็กดไลค์ให้พลอยนิสาเด้อ พลอยเว้าคำนี้เนาะ <laughs> พลอยจักหน่อยหนึ่ง โอ้ยนะคะ กดให้เลยค่ะนะคะ กดให้เลย อุ้ย พลอยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ กดให้คือยังไงแบบบ่มีอีหยังเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าโตบ่ได้ผิดกันนะเนาะนะคะ โตบ่ได้ผิดกัน โตบ่ได้อีหยังกันนะคะ <coughs> ไอแล้วแบบนี้นะคะ โตบ่ได้ผิดกันอีหยัง อย่าไปเกลียดไปชังกันเนาะนะคะ อยู่นำกันแบบนี้แหละเนาะนะคะ บ่ต้องไปผิดไปโกรธไปชังไปอีหยังกันเลยนะคะ พวกเฮานะคะ เป็นคนคือกันเนาะนะคะ แต่ก่อนให้โตนึกถึงสมัยก่อนนะคะ โตก็อยู่นำกัน ฮักน้องมานำกันนะคะ แต่ตอนนี้แบบว่าอยากไปเฮ็ดแบบคอนเทนต์ของตัวเองนะคะ อยากไปปั้นเนาะ อยากสิใหญ่กว่าเก่าประมาณนี้เนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเด้อนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ว่ากดไลค์ให้นะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะนะคะ ขอบคุณดีๆจากใจจริงพลอยนิสาเลยเด้อค่ะ